สวัสดีครับ ผมนาย thanawat ka รหัสนักศึกษา 5401001621058 นะครับ วันนี้ผมจะมาทำเฟืองล้อจักรยานนะครับ โดยใช้ solidwork ครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้คือรูปแบบคร่าวๆนะครับ ที่จะทำกันนะครับ แล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าสเก็ตนะครับ เลือกที่ template เลือกใช้วงกลมนะครับ วงไปเลยครับ2วง จากนั้นเราก็มากำหนดขนาดโดยใช้ Smart Dimension นะครับ ทีนี้คือแล้วตรงนี้ นะครับ จากนั้นเราก็ใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมนะครับ Center Rectangle นะครับ เข้ามากางไว้ตรงนี้ จากนั้นก็ใช้ Smart Dimension กำหนดขนาดทีหนึ่งนะครับอันนี้ใช้เป็น10โอเค จากนั้นระยะนี้กับระยะสุดตรงนี้คือ15ครับ โอเคครับ จากนั้นเราใช้คำสั่ง trim นะครับ จะใช้เป็น power trim ก็ได้นะครับ ลบให้เร็วจะได้เร็วขึ้นนะครับเมื่อต้องการเส้นไหนก็ลากแล้วก็ลบได้เลยนะครับโอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็มาใช้คำสั่ง extrude กันเลยนะครับ ก็จะ extrude 3 มิลนะครับ แล้วกดโอเคได้มาเป็นแผ่นแล้วนะครับ จากนั้นเรามาทำการสเก็ตต่อนะครับ เรามาสเก็ตต่อโดยใช้ ก่อนอื่นก่อนจะสเก็ตนะครับ เราต้องทำการ chamfer ก่อนนะครับ ออกจากสเก็ตก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ chamfer ก่อนนะครับ เราจะ chamfer ขอบนะครับ โดยเราจะ chamfer แค่3มิลและใช้มุม10องศานะครับ แล้วก็คลิกลองเช็คดูก่อนนะใช่ไหม โอเคครับ ถูกต้อง งั้นเราก็ chamfer อีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ โอเค นี่ตรงนี้ไม่ใช่นะครับเราต้อง chamfer ตรงนี้นะครับ ด้านนี้โอเค เรียบร้อยนะครับได้แล้วนะครับ chamfer อย่างนี้ จากนั้นเรามาทำการสเก็ตต่อเลยนะครับ คราวนี้เราจะสเก็ตบนพื้น สเก็ตบน plane นี้นะครับจากนั้นเราก็ใช้วงกลมคำสั่งวงกลม สร้างวงกลมขึ้นมานะครับสองวงครับ จากนั้นกำหนดขนาดครับ วงนี้ ขนาด คือ10 diameter คือ10นะครับ วงนี้ diameter คือ6ครับ โอเค จากนั้น กำหนดขนาดอย่างนี้นะครับ ตรงนี้คือ45ครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเรามา ทำการใช้คำสั่ง linear sketch pattern นะครับอันนี้ใช้ circular นะครับเป็นวงกลมครับ ตรงนี้เราจะต้องการที่จะหมุนรอบวงไหนตรงไหนเป็นแกนนะครับคือตรงนี้นะครับจากนั้นตรงนี้คือขนาด มุมนะครับที่360องศาแล้วนี้จำนวนรูนะครับคือ 2.8 แล้วตรงนี้คือ จุดที่เราวงที่เราต้องการจะทำนะครับนี่เราก็จะเลือกไปหนึ่งวง แล้วกดโอเคครับ จากนั้นเราก็มาทำการ extrude cut นะครับ โอเคทำการ extrude cut นะครับ โดยเลือกเป็น to all นะครับแล้วก็กดตกลง เรียบร้อยครับ ได้เป็นออกมาเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับเรา extrude เสร็จแล้วเนี่ยครับเรียบร้อยแล้วครับได้เฟืองล้อจักรยานแล้วนะครับงั้นก็ผมขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ